คนเลย เจ็บเลยมาแล้ว
เอาจ้ะ
กินเบียร์กันกินเบียร์เลย
เบียร์มาก็เก็บเบียร์มา
ใจมา
เอามันเก็บเบี้ยทีนี้ก็เก็บไปจ้ะ
เออ
ฟรีเขาจอดฟรีมัน
มาตั้งนาน
โอ้แต่แต่ว่ามันหนวดเก็บเบี้ยน้ำท่วมเนี่ย
เก็บไปตากันหาพันหามันตา
ฟรีฟรีจอดฟรี
มันกี่หมื่นอยู่เนาะ
แต่ว่า
แต่เต็มทุกจันวันนั้นโบอ่ะจันที่แปดเลยก็ยังเต็มเลย
ดูเลย
วันนั้นไม่ได้เข้าเลยเหรอ
แล้วคนมาเจออะไรกันมันนี่
ดูเลย เลยเลย
ต้องมีบัตรอะมา
นู่นมานู่นเลยแต่นู่นเราตะเวนอยู่นู่นบนละการ
บัตรบัตรบัตรต้องต้องมีบัตรฟรีเมียบัตรพรีเมียของไอ้เนี่ยของทูของไอ้พวกเฟนทันนี่มันจะมีชั้นหนึ่ง
เมืองมัน
ท้ามา
ไปจอด วี ไอ พี อ่ะไปจอด วี ไอ พี
ท้ามาก็อยู่ชั้นนัวหกเจ็ดแปดเก้าสิบเนาะ
นี่นะ
โอ้โหรถลูกขึ้นไปชั้นไหนวะ
นี่ไอ้กรุงเทพมันบ่บัดปัญญาเป็นแล้ว บ้านเราเหรอ
อ๋อไม่ไอ้นั่นหรอกไม่
ครับขณะนี้เราเล่นสวนสนุกนะครับโอ้โห
อะไรกันเนี่ยเรามา
โอ้
สามสิบเมตรนึกสภาพอะไร
นั่นมาคอนโดให้ละข้างเรียนน้องที่เขาทำอยู่
อะไรเนี่ย
ไม่ได้
เลยแล้วอีมันจออยู่นี่มันมา
นี่จะเรียกว่าเอาไม่ใช่ไม่ละไม่ เขากันเมย์เขาเฉพาะ วี ไอ พี
ฟูจิฟอร์
ที่ฉันเลยเนี่ย
สี สุดเลยนะยอนี่เขียนสุดแหละ วันวันนี้บักมีมารยาทว่ะคุณเจวันนั้นฟิวฟิว
ไอ้อ้วกอันนี้ท่าว่า
ชงอะไรยังต่อ
จงกันนะ
อ่ะต้องไปเวียนอีกรอบนึง ไปเวียนนี้ออกมาเขา
ไม่ชุดเลยชุดเลย
อะไรแต่
มันโจดเต็มเม็ดเลยนี่นะ เจียว
อะไรก็ว่าแล้วที่ห้างอื่นให้มันมาอยู่นี่มันจุกไอ้นี่เวียน
เอาแต่ยังเออนะมันคน
นี่อะไรแต่มันมันจริงๆก็จับได้เยอะกัน
นั่นตึกมันก็ลังทุ่ง
ดูใครนั่งในบันไดนู่น
พนักงาน
นั่ง อ่ะตรงนี้ก็วาง
ต้องอันเลยต้องอันเลย
อ่าจานเดียว เอาเอาอะไรมาทุ
เออเหลืออีกสองแล้ว
ไอ้รักไม่ได้เติมแก๊สที่วิ่งน้ำมันอยู่เลย
โอ้เออน้ำมันกูเม็ดแล้วกูลืมแล้ว
อย่าให้ฝืนเยอะทำเกินนอง
ว่าเนี่ยผมเม็ดแล้วนี่
อ่าเนื้อไปจ้ะ
เลยโย่เลย นี่โอเคสุดเลยย่า
ตรงมันวางไปจ้ะเวียนทางนี้เรา
ไปได้เลยต่อ
เอาไปเลยเหรอ
เม็ดแล้ว
อัพได้เลย
ไปสุดต่อ
ไม่รอยอ๋อ ไม่เหลือง
เวียนก็เวียนหัวแล้ว
โอ้ยดูว่า
อ่านู้นคนไม่รอหลับอยู่ซึ
อย่างไรอ่ะเดี๋ยว เนี่ยอะไรนี่หมอเราต้องมีตาลังเข้านู่น
โอ้กูว่าบังมาดังทุบย้ายตรงนี้
นี่ประดัง
ไหนอะ
เลยก็ติดสุดแล้วเนี่ย
ดัดฟ้าเลย
ดัดฟ้า
ยังไม่มามาเดี๋ยวก่อนนะ
ชั้นสุดท้าย
ได้ได้ไปจ้ะ
จำเริ่มเล่นถึงฝันแล้วก็มา
โอ้โห เสียวชุบหอย
อันนี้ไม่
บาย
โอ้มีเลยไปตาทุกไปอีกรอบเลยทุกมีเลย จันซี่คือ
นู่นนู่นริมริมนู่นไปเลย
ตรงนี้ไม่ต้องมั่วใครเลยครับจอดได้เลยอ๋อนี่เป็นชั้นสุดท้ายเลยนะครับ
นู่นของกับกองอะนู่นยอมนู่นของกับกองอะนู่น
ชั้นที่
นู่นได้เร็ววิว
อือหือ
ของกับกองอะนู่นได้เร็ววิว
มาลงไปจอดจะหลังว่าจะนี้อันตรายแรงทำไมล่ะ
ไม่ใคร
ทำไมไกลอันตรายแรง
ไม่ใคร
โอ้ลงลงเร็ววิวก่อนมา
ขึ้นเลย ลงก่อนเลยลงก่อนว่าลงก่อนเลย
ลงเร็ววิวก่อน นี่ลงวิ่งให้ผลเลยด้วย
โลเลยรถเครื่องกับพวกคุณรถละมั้ง
กล้าตันมากันเลย
ครับมาดูนะครับเซ็นทรัลเฟสติวัลนะครับ นี่คือรถมอเตอร์ไซค์นะครับ แปลเป็นขบวนเลยนะครับ ขณะนี้ครับกลุ่มนปชนะครับไม่ใช่นะครับ กลุ่ม กลุ่มปวสนะครับ มาเที่ยวนะครับงานวันที่ห้านะครับ เยอะมากได้แก่ใช้เอา เนสลีน อ่า อ่าใช่บางคาฟรี ฟิล์มสารล้นไปนะ
เอ๊ะเขาเขาเขาทำไอ้นี่ปังเองมาไม่มา
อืม
บุญเลยจับจับอิ
เดินมาดิ
อ้าบุญเลยจับจับอิ
สวยงามมากครับวันนี้ครับวันนี้มาสูงสุดของ
ยิ้มมึงท้ายมาจากข้างบนบางได้ข้างล่างดินู้น
เซ็นทรัลเฟสติวัลนะครับหาดใหญ่
ข้างล่าง นู้นมึงหอกขึ้นไปเลย
นะครับดูครับสวยงามมากอืม
นี่เห็นหลอดเลยจะมั้งเลย
ครับดูบรรยากาศ หมุน
เก้า
อ่าปารีมาถ่ายรูปกับฟ้าวิดีโอ
อ๋อ
อ่า
ไม่ยอมได้ถูกความไม่ได้
หนึ่งโดดหนึ่งสองสาม เอาได้แล้ว
ได้ไหม
หนักกดเลยพัดหยุดก่อน เอาพอหยุดเลย